ก็เป็นเรื่องราวของพ่อค้าขายลูกชิ้นนะจังหวัดสุรินทร์เหลานะครับ แกก็มาทำคลิปเปิดใจใน TikTok นะแอดมินเปิดเสียงไม่ได้นะ เดี๋ยวมันติดลิขสิทธิ์บางคนบอกว่าแอดมินเปิดเสียงเปิดอะไรให้ดูหน่อยเปิดไม่ได้ครับติดลิขสิทธิ์นะเอาแค่เป็นภาพก็พอเดี๋ยวเรื่องราวเดี๋ยวแอดมินเล่าให้ฟัง ก็เป็นพ่อค้าลูกชิ้นนะครับ แกก็มาเปิดใจบอกว่า เนี่ยนะผมเนี่ยขายของไม่ได้เลยวันหนึ่งเนี่ย ผมก็ขี่วนไปในเมืองสุรินทร์ในอำเภอสุรินทร์นะวนออกมาเป็นวนเป็นเข็มนาฬิกาวนไปนะครับ ขายไม่ได้เลย รู้ไหมผมขายได้เท่าไหร่ผมขายได้70 บาทนะผมขายได้70 บาท แล้วผมก็เหนื่อย แล้วผมก็นั่งพักผมนั่งพักแป๊บหนึ่งแล้วผมก็กินข้าวสักพักหนึ่งแล้วผมก็อ่ะไปลุยต่อ ผมกะว่าผมกะไปขายข้างร้านก๋วยเตี๋ยวนะเห็นเขาขายดีมากเลยนะผมก็กะ